Bravo Bravo
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา BNK สี่สิบแปด ค่ะ
ถือว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่
ค่ะ Music
Music Box ของพวกเราอย่างเป็นทางการอีกครั้งเนาะเออ
ใช่แล้วค่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองของพวกเราแล้วนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนนะคะ ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามยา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 สนามสนามยาง
ยายายาสนามไรสนามไร
สนามยางค่ะตอนนี้ค่ะ มี sound effect
มีกองโอ้ย
วาซานสมควรแล้ววาซานเอ
เออตีใหญ่เลยตีใหญ่เลยชมแล้วตีใหญ่เลยเออดีมากเดี๋ยวให้ยี่สิบเอออ่ะพร้อมกันหรือยังเอ่ย
อ
เดี๋ยวเพื่อนต้องไปเต็มตัวก่อนเพื่อน
เออ
ส่งเราต้องส่งเพื่อนไปเตรียมตัวด้วย
ใช่ใช่เพื่อน
เพลงนี้มีเพื่อนด้วยเอ
ใช่มีอันนี้มีเพื่อนด้วยอ่ะเดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมานะจ๊ะ
อ เออ อ่า เพลงต่อไปนะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นบทที่หนึ่งเอ้าน้ำหนึ่งก็ไปด้วยเหรอเธอไปร้องด้วยเหรอ
เอ้ย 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 ผิดคิว
ไปส่งตาหวาน ไปส่งตาหวาน เพื่อนใจก็แบบเอาไปด้วยเหรอเอาไปไปไป ส่งแค่เพื่อนไป ไปส่งตาหวานกลัวเพื่อนเดินสะดุด ไม่ได้เดินผิด
งั้นขอเชิญแก๊งความสดใสของโลกใบนี้ แนะนำตัวทีละคนได้เลยค่ะ
เย่
ได้ค่ะ
อ่านนักร้องหน้าใหม่
เริ่มจากทางนี้นะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ไอ้เต้าความสดใสฟอนค่ะ
อย่ายอมนะ
นี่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 นักร้องหน้าใหม่พี่เป้เหลท่อเชิญ
เฮ้ย น้องร้องหน้าใหม่
ไหนขอดูหน่อยสิ
เหลือท่อ
วันวันวันนี้ไม่เลยท่อวันนี้ไม่เลย
อ๋อโอเค
วันนี้วันนี้ไม่เลย
ท่อ
อ๋อ
ท่อ
วันนี้
วันนี้ไม่
วันนี้ใส่
เป็นตาหวา
เลท่อ
กระโปรงมา
น
วันนี้กระโปรง
แต่เมื่อเช้าบ่นไม่รู้จะใส่ชุดอะไรดี
เออสักพักสะบัดกระโปรงมาจากชั้นหกเลย
เออ
คือจริงๆเพลงมันก็ดูแบบรักแบบสดใสธรรมดาธรรมดาเออ
แล้วน้องน้องฟอ่า ใช่ใช่
แต่
พอ
ใช่ใช
เราแบบ
่
เพิ่มความสดใสเข้าไปอีก
งานบวช
ไม่ใช่งานบุญ
คือแบบสดใส
เธอใจเย็นๆก่อนไม่ถึงงานบวช
ไม่เอาตรงๆคืออยู่ตรงเนี้ยแบบแยกแยกสองโลกมาก
อ่า
เพราะว่าตอนแรกอยู่อ่าเนี่ยเนี่ยพาทางนี้
เอ อ
เอ้ยงงมากอยู่ตรงนี้เหนื่อยใจ
ไม่ใช่หรอเออเอองง
เจอ
จริง ๆเลย
ทำไมโอ้เน
โอ้พี่เนยอย่าเมื่อกี้คุณก็
ย
ออกไปเลย
ได้ข่าวเธอเต้นแรงอยู่นะเมื่อกี้เนี้ยไม่เบา
ไม่เบาเหมือนกัน
ฝั่งนี้มีเบรกแดนค่ะฝั่งนี้มีเบรกแดน
นะ เอ อ
หมายถึงว่าเบรกเธอแดนค่ะ
เออ
ร้องอย่างเดียวพอเถอะเอออ่ะเมื่อกี้มีน้องฟอนบอกว่าเขาไปแอดลอง
พอเถอะคนดี
ad-lib อย่างนี้ด้วย
อย่า
เขาขึ้นจุดจุดจุดอะไรนะ
อ่ะอะไรนะ
โอ้ใช่คือตอนแรกอะหนูได้เนื้อมาทุกคนตกใจ เพราะว่าหนูมีแต่ได้
ได้
แต่ได้ไม่แต่ได้
มีแต่ได้ร้องเพลงว่าคำว่าจืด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 
จื้อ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 
ก็ร้องอะไรวะจืดจืดจืดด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 ืด
คนละเพลง
คนละเพลงเออ
อันนี้คนละเพลงแล้ว
เพลงเด็กเลยเด็กลอยมา
นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะมันก็มีความหมายของมันนะ
เอ
เออ มันเป็นยังไงมีความหมายยัง
อยังไงยังไง
จริง ๆ แล้วมันคือน่าจะเป็นเมโลดี้ของคนกำลังมีความรัก
ไงคะ
แบบเวลาเรามีความรักอยู่ดีเราก็จะแบบฮัมเมโลดี้ขึ้นมาในใจอุ้ยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคุณน้ำหนึ่งสักสักหนึ่งเมโลดี้ไหมคะ
อะไรคะ
สักหนึ่งเมโลดี้ไหมคะจือจือจือ
จื้อค่ะ จื้อจื้อ
อันนี้แรปมีท่าให้ด้วย
อันนี้เป็นรักแบบร้อนแรง
ร้อนแรง
เออ
รักด้วยรำแข้ง
ร้อนแรง เออรักด้วยลำแข้งอ่า
เออเป็น main dance อะเนาะเออ
เออ อยากรู้เหมือนกันว่าเพลงนี้มันต้องอินมันต้องแบบเศร้ามากอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนอาจจะมีอะไรแชร์ไหมว่าณตอนนั้น อินอะไรอยู่หรือเปล่ากำลัง
อ่ะฮะ
เอออินอะไรอยู่
คิดถึงอะไรอยู่
ณตอนนั้นกินอะไรอยู่
อินอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่
หรือว่าแบบใช้ประสบการณ์อะไรมาหรือเปล่า
อินอิน
เอาจริงก็คือคิดตามเนื้อเพลงค่ะแบบ อะไรอะเหมือนแบบของท่อนนี้จะเป็นแบบบอกเลิกกันบนรถอย่างเงี้ยฉันได้แต่ฝืนยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้แต่กุมมืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเลยแบบถ่ายทอดออกมาทางสายตา
เออ
วาซา ดูแบบรับบทนางเอก เออ
นางเอกซีรีส์
ว่าว่าไปอีกนิดนึงคือแบบน้ำตาคอเบ้าแบบเกาหลีนิดนึงแบบ
ใน
เอ้ยอีกสักพักน้ำตาข้างซ้ายจะไหลแล้วนะ
เปล่าคือแอะ ไม่ใช่น้ำตาไหลแอร์ลง ใช่
โอ้ยมีนักร้องหน้าใหม่มานะ
มีนักร้องใหม่ด้วยขอแนะนำตัวกันดีกว่าเออ
นักร้องหน้าใหม่นะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโมบาย BNK โฟร์ตี้เอท นะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ มายู vocal ค่ะ
ว้าว
คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร
คุณเป็นใคร
ฉันเป็น main visual
คุณเป็นไร คุณเป็นไร คุณเป็นไร
เป็น
เป็นหลวง
เป็นอะไร
เป็นหลวง ขวัญสวย คุณเป็นไร
เป็นเป็นเป็นแฟนกันไหม
เดี๋ยวเราเพิ่งอกหักไม่ใช่หรอ
หาคนใหม่เลยหาคนใหม่เลยหาคนใหม่เลย
เราต้อง move on ใด
move on
อันนี้มัน unit อะไรเยี่ยมมาก
ก็บอกก่อนนะครับจริงๆว่าเวลาอันสั้นเนี่ยเด็กๆทุกคนก็ตั้งใจมากๆเลยอยากจะถามเลยกันว่าเป็นยังไงกันบ้างที่พอได้รับโปรเจกต์ Music Box ครั้งที่สองแล้วเราก็ฝึกซ้อมกันมาจนถึงวันนี้เออเป็นยังไงกันบ้าง
ต่อไปใครดีคะสัมภาษณ์ใครดีคะ อ๋อไม่อยู่ไหนล่ะคะอ๋ออยู่นี่ อ๋อฝาแฝดคุยเองอะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าตั้งแต่ดูตัดที่เมคันมา อ่ะแฟนคลับแคปนะคะ
งงมาก
ครับ
แคปขอรูปคู่หน่อยค่ะรูปคู่ ขอรูปคู่หน่อยค่ะ
อ่า ก็คือแม่ลูกกัน
แม่ลูกมาก
แล้วคือใส่สีแดงเหมือนกัน
แล้วแบบ เสื้อแบบแดงโทนเดียวกันอะ
ปากแดงเหมือนกันด้วย
แต่ว่า
แต่ว่ายังไงคะ
สุดท้ายแล้วเราจะจบกันแบบแห้งๆหรอ
ไม่ได้ป่ะเออ
เฮ้ยทำไม
มันจบแห้งๆไม่ได
ทำไมมันมีอะไร
้
ดาดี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 ดาดาดา ดีดาดีดาดาดีดาดีดา ดีดาดีดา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 